มองว่าเออเวลาว่างเราเราเราอยากหารายได้ อ่ามามามาจุนเจือครอบครัวของเรานะคะ ต้องการหารายได้เสริมก็คือว่าเราก็มองเห็นว่าในหน้าบ้านเราเนี่ยมีลำคลองแล้วก็มีผักตบชวา แล้วผักตบชวาเนี่ยมันเป็นเอ่อเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมกับ สีชวาเริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือว่า สมาชิกของเรา เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือว่า สมาชิกของเราเนี่ยในกลุ่มตำบลพักทันเนี่ยก็คือว่าเราอาชีพหลักก็คือทำการเกษตรนะคะ แต่อาชีพรองเนี่ยเราก็มองว่าเออเวลาว่างเราเราเราอยากหารายได้ มามามาจุนเจือครอบครัวของเรานะคะ ต้องการหารายได้เสริมก็คือว่าเราก็มองเห็นว่าในหน้าบ้านเราเนี่ยมีลำคลองแล้วก็มีผักตบชวา แล้วผักตบชวาเนี่ยมันเป็น เป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อมกับ ทางการเกษตร เพราะว่าเวลาน้ำมาเนี่ยมันมันไม่ไหลไปมันก็จะติดผักตบชวา เราก็มองว่าเอาผักตบชวาเนี่ยเราจะมาทำอะไรได้ แล้วก็รวมกลุ่มกัน เก้าคนนะคะ ก็คือว่า เราต้องเราก็ไป ติดต่อทางกศนขอเราอยากได้เราอยากทำตัวนี้เราอยากทำจากสารผักตบชวา เราจะทำยังไงก็ให้ไอ้ทางกศนเนี่ยก็ได้นำวิทยากรมาสอนมาสอนให้เรานะคะ พอจากกศนเสร็จแล้วเนี่ยก็ทางอบตก็ต่อยอดให้เราโดยการ ใช้เอาเครื่องเครื่องรีดมาให้เรา แล้วก็สนับสนุนงบ หาครูมาสอนให้ แล้วก็ ทำแบบอุปกรณ์พวกอะไรพวกวัสดุเนี่ยก็จัดหามาให้แต่ละทีนี้เนี่ย ชาวบ้านเราบางคนเขาก็ไปตัดเองนะคะก็อันนี้เนี่ยก็คือจากการจากการเรียนการสอนที่ครูเขามาสอนแล้วเนี่ย ในกลุ่มเราก็ทำผลิตภัณฑ์ผักตบชวากันมีมีหลายมีหลายรูปแบบนะคะเนี่ยในกลุ่มเราเองเราก็ไปขายตามตามโอท็อปเหมือนกันนะคะ ตามมีมีมีงานของ สิงห์บุรี แล้วก็มีงานงานกินปลานะคะ แล้วก็จะมี ที่เราจะสถานที่ต่างๆเราก็ไปนะคะ แล้วก็